ในวันที่ 22 ธันวาคม 2554 นายแพทย์วิทิต อรรถเวชกุล ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม ให้การต้อนรับนายวิทยาบุรณศิริ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมคณะ ในการตรวจเยี่ยมการดำเนินงานขององค์การเภสัชกรรม โดยมีการต้อนรับและนำเสนอผลการดำเนินงานขององค์การเภสัชกรรม ณ ห้องประชุมชั้น 4 อาคารอำนวยการ ซึ่งมีนายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์ ประธานคณะกรรมการพร้อมคณะกรรมการองค์การเภสัชกรรม และคณะผู้บริหารเข้าร่วมต้อนรับในครั้งนี้ด้วย นายแพทย์วิทิต อรรถเวชกุล ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม ได้นำเสนอภาพรวมผลการดำเนินงานขององค์การเภสัชกรรม ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะรับทราบ หลังจากนั้น รองผู้อำนวยการเภสัชกรสมชายศรีชัยนาทได้นำเสนอผลการดำเนินงานก่อสร้างโรงงานผลิตวัคซีนไข้หวัดใหญ่ บนพื้นที่ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายวิทยาบุรณศิริได้รับฟังถึงปัญหาที่เกิดขึ้น พร้อมชี้แนะแนวทางในการแก้ปัญหาโดยมอบให้องค์การเภสัชกรรมกวดขันและเข้มงวด กับผู้รับจ้างปรับปรุงแบบ และผู้รับเหมาก่อสร้างให้ดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อให้สามารถก่อสร้างแล้วเสร็จก่อนกำหนดการในเดือนกรกฎาคม 2556 ทั้งนี้นายแพทย์วิทิต อรรถเวชกุลผู้อำนวยการ ได้นำเรียนต่อรัฐมนตรีและคณะ ถึงแผนการรองรับหากเกิดการระบาดขึ้นในช่วงที่โรงงานยังไม่แล้วเสร็จว่า องค์การเภสัชกรรมสามารถผลิตวัคซีนดังกล่าว โดยใช้ห้องปฏิบัติการคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม และบางส่วนได้นำเข้าวัคซีนจากต่างประเทศ เพื่อสำรองไว้ใช้ได้ทันที พร้อมกันนี้จะเร่งดำเนินการตามนโยบายและแนวทางแนะนำของรัฐมนตรีอย่างเร่งด่วนต่อไป
องค์การเภสัชกรรม รับผิดชอบชีวิต ผลิตยาคุณภาพ